Fireside Chat about Life and Art นะคะ หรือว่าคุยเล่น ๆ เกี่ยวกับศิลปะและชีวิตนะคะ มาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่าน ท่านแรกคุณคิด คณชัย เบญจรงคกุลนะคะ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยนะคะ MOCA Bangkok ยังทำหน้าที่เป็น curator ช่างภาพอิสระ แล้วก็เป็นช่างภาพแฟชั่นแถวหน้าของเมืองไทย ซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ สาวสวยอีกท่านขอพบกับคุณบีนะคะ ชนิดาอรุณรังสีค่ะ เป็นอดีตแอร์โฮสเตสที่รักและในการสร้างสรรค์งานศิลปะแนว abstract แล้วตอนนี้ก็มีนิทรรศการศิลปะจัดแสดงร่วมกับศิลปินหญิงอีก ห้า ท่านนะคะ ภายใต้คอนเซปต์ว่า Mind Body ที่ MOCA Bangkok Art Space Four Seasons แล้วก็กำลังจะมี Solo Exhibition ด้วยที่ Central The Original Store วันนี้ดิฉันนะคะ ยุพเรศคุณาวงศ์ค่ะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ งั้นขอเริ่มจากคำถามแรกเลยละกันนะคะ อยากให้ทั้งคู่ค่ะ ช่วยแชร์ว่าเอ๊ะแล้วศิลปะมันเข้ามามีบทบาทยังไงในชีวิตทั้งคู่ค่ะ
ก็เหมือนเด็กปกตินะคะวาดรูปเล่นอะไรเงี้ยตอนที่เป็นแอร์แล้วอะค่ะคือตอนนั้นบีใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นอะนะทำงานแล้วก็ทำในสิ่งที่คนเขาคิดว่ามันมันดีละมันเป็นอาชีพที่ดีมันมั่นคงอะไรเงี้ยค่ะเราคิดว่าเออมันใช่แล้วล่ะแต่พอบีเป็นแอร์สักสองสามปีไปแล้วอะบีเริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีสีสันนะมันเหมือนเดิมเราไปบินเราเจอสิ่งเดิมๆเราเราเริ่มหมดสนุกกับการที่เราได้ไปต่างประเทศที่เดิมๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังพาบีไปไปบินได้อะก็คือ museum กับแกลเลอรี่เพราะฉะนั้นค่ะบีก็เลยเริ่มรู้สึกตัวว่าเออเราคงชอบ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
art อะไรเงี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งบีไปที่ซิดนีย์ค่ะแล้วบีก็ไปที่ museum บีก็เดินดูทั้ง hall เรียบร้อยแล้วบีก็มานั่งพักแล้วบีก็เห็นงานของไซทรอมลี่ แล้วบีก็รู้สึกว่าเขาเขียนอะไรอ่ะ เขาคิดยังไงอ่ะเราอยากรู้จากคนกลุ่มนี้จังเลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ค่ะมันก็เลยทำให้บีรู้สึกว่ามันมีคำถามในใจว่าแล้วเราเป็นคนหนึ่งคนในกลุ่มคนนี้ไหมบีก็เลยมีความรู้สึกว่าบีอยากเข้ามาในโลกของศิลปะ
ค่ะ แล้วน้องคิดล่ะคะ
คือคุณพ่อก็เป็นนักสะสมใช่ไหมครับที่ที่บ้านก็จะมีโตขึ้นมาก็จะเห็นศิลปะอยู่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนที่เรียนก็เรียนศิลปะด้วยตอนตอนมัธยมแล้วเข้าเข้ามหาลัยก็เรียนสถาปัตย์มันก็จะอะไรที่มันเป็นศิลปะกับดีไซน์มันก็อยู่ในอะไรที่เราชอบอยู่แล้วครับ
ตัวเราเนาะ ค่ะ และอะไรที่ทำให้เราก้าวเข้ามาสู่บทบาทในฐานะที่เป็นศิลปินในวงการศิลปะเลยอะคะ
ช่วงนั้นเราก็เลยเหมือนไปลองถ่ายภาพแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราแบบตื่นมาแล้วมันมีความสุขที่จะทำมันอะไรเงี้ยครับก็เลยหันผันตัวเองมาเป็นแบบช่างภาพแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่เราถนัดถ่ายการถ่ายภาพแฟชั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยทำตรงเนี้ยมาเป็นอาชีพแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไปได้ดีเราก็เลยเริ่มเข้ามาจากตรงนี้ก่อน
เรากลับมาบ้านหลังจากบินเราก็จะวาดรูปคิดถึงแต่อยากจะวาดรูปอย่างเดียวเวลาไปบินก็คิดว่าจะต้องไปที่ไหนไปดูงานอาร์ตที่ไหนเพื่อเราจะได้เห็นงานคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอทำมาเรื่อยๆค่ะมันก็เลยกลายเป็น
อืม
มันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วว่าเราเรามีความฝันที่เราอยากจะมีชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยอืม
อืม อืมค่ะเอ่องั้นอันนี้ขอถามคุณคิดแล้วกันนะคะจริงๆก็เริ่มอาจจะสักสี่ปีแล้วนะคะที่น้องคิดเนี่ยได้ผันตัวเองบทบาทมาเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ MOCA Bangkok นะคะเลยอยากรู้ว่าระหว่างบทบาทจากศิลปินเนี่ยนะคะเอ่อมาสร้างสรรค์งานแล้วต้องมาดูแลพิพิธภัณฑ์ศิลปะมันมีความท้าทายยากง่ายต่างกันยังไงบ้างคะ
พอมาบริหารพิพิธภัณฑ์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะชอบศิลปะแต่คลุกคลีกับศิลปะเนี่ยแต่มันมีงานเขาเรียกว่างานบริหารที่มันแทบจะไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะเลยครับมันเหมือนเป็นงานที่เราจัดแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในแบบการกระบวนการทำงานหรือว่า creative process
อืม ค่ะ
มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของบริหารคนเรื่องของ budget เรื่องของ finance เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็มัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะเรื่อง business เข้ามาด้วยใช่ไหมคะค่ะงั้นของน้องบีนะคะแล้วอะไรที่ทำให้กระโดดเข้ามาในวงการศิลปินเลยอะคะ
ใช่ใช่ครับ
พอทำงานมาสักห้าปีตอนที่เป็นแอร์นะคะตอนนั้นเริ่มทำงานศิลปะแล้วแล้วก็มีแสดงเดี่ยวมีแสดง exhibition ร่วมกับรุ่นพี่เขาอะไรเงี้ยมันก็มีความความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาค่ะว่าบีมองการเป็นแอร์เป็นเหมือนอาชีพที่ที่มั่นคงอะไรเงี้ยแต่ว่าบีพอทำไปสักสิบปีมันเริ่มไม่ไหวละมันเริ่มมีบางอย่างมันมันมันบอกกับเราตลอดเวลาว่าไม่อยากไปบินเลยบีไม่อยากไปบินแล้วบีอยากอยู่ในห้องวาดรูปบีอะไม่ว่ามันจะใครจะว่าไงก็แล้วแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครสนับสนุนเยอะนะคะแต่ว่ามันก็มีเสียงเรียกร้องจากข้างในแหละว่าไอเนี่ยมันเป็นตัวเราแล้วเราเจอตัวเราเองแล้วอะทำไมเราต้องละทิ้งมันไปอีกสุดท้ายก็ต้องออกจากแอร์พอออกจากแอร์บีก็คิดว่าบีจะได้วาดรูปอยู่บ้านบีแต่งงานมีลูกพอมีลูกปุ๊บเนี่ยมันก็กลายว่าเราก็ต้องทุ่มเทในช่วงเวลา
อืม
moment ในหลายปีเลยให้กับลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงเวลานั้นอะบีก็จะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ craft งาน craft ทำขนมแล้วก็เรียนรู้การทำอาหารอะไรเงี้ยจนสุดท้ายมามันก็อดไม่ได้ค่ะบีก็ลุกขึ้นมาเขียนรูปลูกครั้งแรกที่บีกลับมาจากห้าประมาณสักห้าปีที่ไม่ได้เขียนรูปเลย
อยากให้ทั้งคู่มาเล่าถึงผลงานของตัวเองดีกว่านะคะว่ามีแนวคิดหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรในงานที่ทำออกมาในแต่ละชุดอะค่ะ
เวลาบีทำงานในชุดชุดหนึ่งอะค่ะส่วนมากมันจะเป็นลักษณะอยู่กับสิ่งนั้นๆมามีประสบการณ์กับสิ่งนั้นๆจนเรารู้สึกอะไรบางอย่างจากข้างในอะค่ะแล้วมันถึงค่อยๆกลั่นกรองออกมาเป็นความคิดในการที่นำจะนำเสนอด้วยรูปแบบแบบไหนอย่างงานชิ้นนี้ค่ะชื่อว่า Stain คือชีวิตเราก็จะเจอเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายแหละแล้วมันก็เกิดคราบต่างๆในอดีตไอสิ่งที่มันทับซ้อนกันเป็น layer ในชีวิตอะเรามองมันเป็นภาพที่สวยงามหรือว่าเป็นภาพที่น่าเกลียดในความคิดเราบีก็เลยเอางานเนี่ยค่ะเขียนก่อนแล้วบีก็อย่าง process ในการทำงานบีก็เขียนแล้วเอาไปล้างทิ้งให้มันเหลือติดแค่ตัวที่มันจะติดอะก็เหมือนแค่ความทรงจำเก่าๆของเราหรือความเชื่อบางอย่างของเราแค่นั้นเองแล้วก็ทับซ้อนด้วยสีที่เราอยากจะแต่งแต้มไปเนี่ยค่ะคือวิธีการทำงานของบีคือบีจะมีแรงบันดาลใจจากการที่บีรู้สึกกับมันแล้วก็
อืม อืม
ใคร่ครวญกับมันอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความคิดบีแล้วบีถึงค่อยบอกกล่าวออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นชุดเป็นฟีนิกซ์นะคะบีค่อนข้างจะรู้สึกกับฟีนิกซ์ค่อนข้างเยอะเราได้
อืม อืม
reborn ตัวเองหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากการที่เราเปลี่ยนแปลงแนวความคิดเปลี่ยน
อืมอืม
mindset แล้วก็ปรับปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
อืม
มีความคิดใน มุมมองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้งก็จะมีประมาณหลายชิ้นค่ะที่ทำออกมาที่ชื่อว่าฟีนิกซ์ก็จะรู้สึกว่าเออมันพูดถึงข้างในลึกๆบีอะค่ะ
อืมอืม
ครับก็อันนี้ก็เป็นเหมือนหนึ่งในงานที่ร่วมแสดงที่ที่ Wolfpack ธีมโจทย์ของเขาเป็นเรื่องของ แอล จี บี ที ครับ อันนี้ก็คือเป็นคนที่หลักอยู่ในในกลุ่มของ แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็เหมือนเป็นนูดเพื่อเพื่อแสดงถึงความ gender fluid แสดงถึงแบบเรือนร่างที่มันไม่ไม่จำกัดเพศนะครับ
อืม
แล้วก็มีมีใช้เรื่องแสงของแบบ rainbow ส่วนอันนี้ก็เป็นเป็นปกอัลบั้มของพี่ฮิวโก้นะครับ
แค่แสง
ซึ่งชื่อว่าดำสนิทก็ค่อนข้างจะแบบโจทย์ก็คือตรงไปตรงมาก็คือเราก็ถ่ายเป็นแบบขาวดำแล้วก็เหมือนเป็นให้ให้พี่ฮิวโก้เขาหลับตาเหมือนแบบเวลาหลับตาทุกอย่างก็ดำสนิท
ค่ะ
แล้วก็
อา
อย่างภาพขวาที่เป็นรูปปกเนี่ยก็คือเหมือนแทบจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่แบบเป็นเหมือน outline ของของหน้าเขาอย่างเดียวไอ้อย่างอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ล่าสุดที่ทำมาแล้วนะครับคอนเซปต์อันนี้จริงๆมันจะเป็นซีรีส์มีหลายอันมากก็คือจะพูดถึงเรื่องแบบ
อาของ ของ อ๋อ อา
social issues ต่างๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ
อืม
global warming gender หรือว่า human rights อะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดก็เป็นคนที่ชอบชอบไซไฟชอบแบบอะไรที่มันแบบเหนือจริงนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบบวกภาพตัวเองภาพถ่ายเนี่ยเข้ากับคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรเข้ามาครับ
อืม อ๋อ
จริงๆ อย่างภาพนี้เหมือนพูดถึงเรื่องของแบบ gender ด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่องการเจริญเติบโตบวกไปถึงเรื่องของ global warming ว่าแบบเราคนเรามันกำลังทำลายทำลายโลกแล้วโลกแต่ว่าโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ให้เราอยู่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมถ้าพูดถึงศิลปินที่เราชื่นชอบหรือว่างานสะสมอะค่ะแน่นอนทั้งคู่คาดว่าต้องมีงานสะสมอยู่แล้วนะคะเลยอยากให้ทั้งทั้งคู่อะค่ะช่วยแชร์เพราะวันนี้ก็อ่านำงานสะสมมาให้เราได้ชมด้วยเช่นกันนะคะอันนี้เป็นของคุณบีเนาะ
อ๋อ เอ่ออันนี้น่าจะสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วค่ะน่าจะเป็น
ค่ะ
exhibition รวมศิลปินหลายท่านแล้วก็มีไปเจองานของพี่วุฒิชัยบุญธรรมอะค่ะแล้วมีรู้สึกว่าพี่เขามีงานที่ที่แปลกคือสิ่งที่เขาพูดถึงอะไรเงี้ยนะแล้วก็รูปแบบเขาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันน่ารักแล้วมันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยค่ะมีก็เลยไปตามหาพี่เขาแล้วก็ไปได้งานมาจากแกลเลอรี่ของเพื่อนพี่เขาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือชิ้นแรกเลยที่ได้เป็นงานสะสมที่ซื้อไว้
อืม อืม อา
ตอนนี้ก็ยังติดอยู่ในห้องนอนแล้วก็หลังจากนั้นมาในช่วงสักสิบปีที่แล้วค่ะได้ซื้องานของคุณปอมชาตอนนั้นน่าจะอยู่ที่อังกฤษแล้วก็มีหลายชิ้นเหมือนกันค่ะงานอันนี้น่าจะเป็นปริ้นค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีล่าสุดก็จะเป็นของพี่มอไทยวิจิตรเป็นภาพพิมพ์ที่เป็น silk screen คือปกติบีจะไม่ค่อยเห็นงานของพี่มอลักษณะแบบนี้บีจะเห็นงาน
อืม
paint แล้วก็พวกปั้นของพี่มออะไรเงี้ยค่ะชิ้นนี้บีก็จะชอบมากเลยมันจะเห็นสีอะไรข้างหลังที่มันสวยค่ะคือพี่มอเป็นศิลปินที่ชื่นชอบมากอยู่แล้ว
ค่ะ อืมอืม อืม คือชอบใช่ไหม
จริงๆเพิ่งเริ่มมาสะสมไม่นาน
พี่ก็ชอบเออพี่ก็ชอบ
แล้วก็รู้สึกว่าเราก็จะชอบชอบอะไรหลากหลายเหมือนกันนะครับคิดจะชอบอะไรที่มันค่อนข้างมินิมอลนิดนึงแล้วก็หรือว่าบางทีก็จะอะไรที่เป็น
อืม
abstract นะเวลาซื้องานคิดรู้สึกว่าจะเลือกจาก ความรู้สึกอะไรเงี้ยว่าเราแล้วก็อย่างงานของของนามิตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าแบบเคยได้ไปสตูดิโอแกที่ที่เชียงใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าด้วยด้วยสีหรือว่าด้วย texture ที่แกใช้อะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างที่จะแบบ powerful แล้วมันแบบมันเป็นอะไรที่มันตรงกับความชื่นชอบของเราอะไรเงี้ยครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบป๊อปหน่อยอะไรเงี้ยของ Daniel Arsham ครับก็จะเป็นเหมือนแบบเขาก็จะมีพวก sculpture ที่แบบทำกับโปเกมอนทำกับเป็นแบบรูปบาสเกตบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอะไรที่มันดูเป็นผุพังไปแล้วอะไรเงี้ยจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ที่ชื่นชอบมากชื่อชื่อว่า Flora นะครับถ้าใครเข้าไปดูงานเขาก็จะเห็นว่าแบบงานเขาจะมีความ แต่ว่าวิธีที่ paint เนี่ยค่อนข้างที่จะร่วมสมัยแล้วก็แบบ contemp มาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสไตล์ที่ที่เราชอบ หรือว่าอย่างนี้ก็คือบาร์บาร่าเฮปเวิร์ธซึ่งถ้าเราดูงานอันนี้รู้สึกว่างานเขาแบบมีความ timeless อะครับเขาเป็นศิลปินแบบในยุค ห้าสิบ แต่ว่าสมมติเราดูงานเขามาตั้งไว้ตรงเนี้ยเราก็อาจจะนึกว่าเป็นเป็นศิลปินที่เพิ่งทำงานแบบวันนี้เลยอะไรเงี้ยครับมันก็จะก็จะชอบงานอะไรที่แบบดูได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อครับ
ศิลปะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในแง่ไหนบ้างไหมคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะมาก คือพอบีได้เข้ามาในในโลกของศิลปะอะไรเงี้ยนะคะ บีมีชีวิตเหมือนที่บีฝันไว้อะชีวิตที่ได้รู้จักคนหลากหลายในรูปแบบของศิลปะอะไรเงี้ย ชีวิตตรงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่วิธีการใช้ชีวิตแล้วอะค่ะ มันขัดเกลาจิตใจ มันทำให้ข้างในเราละเอียดขึ้น มองเห็นความงามได้ละเอียดขึ้นนะคะ ความคิดความอ่านอะไรเงี้ยมันไม่น่าเชื่อว่าศิลปะจะทำสิ่งนี้ได้ในชีวิตเรา
ของคิดก็การที่ทำงานพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราอาจจะมองงานที่มันต่อยอดได้ หรือว่างานที่ที่สังคมน่าจะให้ความสนใจ หรือว่ากลุ่ม artist หรือว่าเรื่องราวที่เป็นที่น่าสนใจ หรือว่าเอาไปทำให้คนเขาคิดต่อได้อะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่ที่เข้ามาจนถึงวันนี้ในวงการศิลปะเรารู้สึกว่ามีมุมมองที่เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
จริงๆ รู้สึกว่าช่วงหลังๆ โดยเฉพาะเนี่ยมันมีอย่าง Art Space หรือว่าแบบอย่าง Art Fair เนี่ยคือแบบเกิดขึ้นเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วทำให้กระชุ่มกระชวยมาก แล้วก็ทำให้มันมีหลากหลายแขนงมากขึ้นนะครับแล้วคนก็เปิดรับศิลปะที่มันหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบ performance หรือว่าวิดีโอซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น แต่ตอนนี้เราก็มีแบบมีโชว์ที่มัน dedicate to งานวิดีโอเลย หรือว่างาน perform เลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ซึ่งว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
คนสามารถเอ่อเห็นข่าวสารศิลปะได้ง่ายขึ้นนะคะ จากสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปหา magazine มาอ่านแล้วเราก็เปิดดูว่าเออมีงานแสดงที่ไหน ศิลปินสัมภาษณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในยุคสมัยนี้ศิลปินสามารถที่จะแชร์ความคิดความอ่านแล้วก็งานของตัวเอง ให้กับคนที่พอที่จะสนใจเนี่ยได้ง่ายขึ้น มันก็ทำให้เหมือนโลกมันเล็กลงสำหรับคนที่จะรับงานศิลปะแล้วก็คนที่สื่ออะค่ะ
งั้นสุดท้ายอยากให้ทั้งคู่นะคะได้ลองนิยามหรือว่าพูดถึงมุมมองของตัวเองค่ะเกี่ยวกับคำว่าชีวิตกับศิลปะ
มีมองว่าชีวิตเนี่ยมันทำให้มนุษย์เรามีความศิวิไลซ์นะคะ ข้างในมันถูกขัดเกลา มันได้มีการคิด มันได้เติบโต มันได้พัฒนาค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เรามองอะไรหรืออยากจะสร้างอะไร create อะไรที่มันสวยงามในความคิดในการดำรงชีวิตนะคะในการใช้ชีวิต
บางคนบอกว่าเอ้ยเราไม่อินกับเรื่องศิลปะจริงๆคิดว่ามันไม่จริงเพราะว่าศิลปะมันอยู่ในทุกๆอย่างไม่ว่าคุณจะชอบอาหารหรืออะไรมันทุกอย่างมันเป็นศิลปะหมดแล้วก็ที่เราอยู่บนโลกใบนี้คิดว่าเราได้ซึมซับกับศิลปะตลอดเวลาแล้วก็มันเหมือนทุกอย่างมันสามารถเอามาสร้างเป็นแรงบันดาลใจได้หมดครับ
ท่านใดสนใจนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจทั้งคู่ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะ